สวัสดีค่ะ บ้านน้องบุญหลายจ่อยนะคะ มีผลิตภัณฑ์นะคะ จะเป็นหมอนนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อแล้วก็นี่ค่ะ มีกระเป๋านะคะ กระเป๋าน้องบุญหลายจ่อยเรานะคะ แล้วก็แก้วนะคะจัดจำหน่ายนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้นะคะ ที่เพจพลายบุญหลายจ่อยนะคะ หรือไม่ก็ ไอ ดี ไลน์คุณแม่นะคะ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ นะคะ สามารถที่จะอุดหนุนผลิตภัณฑ์น้องบุญหลายจ่อยได้นะคะ
เออ สวัสดีครับ พบกับช่องน้องพลายบุญหลายจ่อย เออ นะครับผม โอ้ยมันซุกขี้ดินใสเลยบัดนี้ อย่างหน่อยต้องพอใจอย่างเดียวนี้ เขาพาน้อง ก็พาพี่ไปหาหมอบ่ได้อยู่น้ำสำนีก็สิเครียดบ่ไหม ฮะ เครียดคือ แน่ไอ้ น้อยไอ้ ครับผมวันนี้ก็ <laughs> พายุเข้านะครับ ไม่เห็นอันนั้นเลยครับไม่เห็นตะเวนเลยครับ อ่า เราก็อย่างว่าครับผูกจ่อยไว้บ้าน ไม่ได้ไปครับเพราะว่าถึงไปได้ก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วครับผม แสดงก็ไม่ได้เพราะว่า เปียกครับแล้วก็ตรงที่อยู่ก็แฉะ <laughs> เอาอยู่บ้านดีกว่าครับผมเพราะว่า พื้นที่แฉะๆมันเป็นบ่อกเกิดเป็นโรคเยอะครับ ยา ก็เลยอยู่บ้านนะครับผมอันนี้ก็ ถ่ายอยู่บ้านเอาครับไม่ได้ไปไหนเลยนะครับผมไปแต่ผมผมพาลูกสาวลูกชายไปหาหมอครับหมอนัดวันนี้อีกเมื่อวานก็ไป วันนี้ก็ไปพรุ่งนี้ไม่ได้ไปแล้วครับเพราะว่าเขาฉีดยาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ต้องขอบคุณทุกทุกกำลังใจนะครับที่ให้กำลังใจมานะครับตอนนี้ก็ลูกสาวลูกชายก็เริ่มจะดีขึ้นแล้วครับผม ก็เริ่มไอห่างๆแล้วครับขอบคุณมากๆนะครับผม ขอบคุณแม่แม่จ่อยทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจมานะครับ อ่านี่เราก็มาดูจ่อยต่อนะครับผม <laughs> อาขี้ดื้อเรานะครับ ดูตาครับตาเฮ้ย ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับที่ ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูแบบเรื่อยๆตลอด ไม่ได้ต่อเนื่องนะครับเพราะว่าต้องดูแลลูกสาวลูกชายนะครับ ต้องกราบขออภัยนะครับผม บางคนว่าโอ้จ่อยทำไมหายไปนานเลยเพราะว่าติดธุระนะครับผม ลูกสาวไม่สบายนอนอยู่โรงพยาบาลครับอันนี้ก็ออกมาแล้วครับผม อันนี้ก็จะ ถ่ายให้ดูตลอดแล้วครับผม ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดตามให้ด้วยนะครับผม นี่ก็ใกล้จะถึงสี่ซับแล้วครับอืมอีกไม่นานก็จะได้อาบน้ำกระจอยแล้วครับเนี่ย น้อย น้อยเอ้ย น้อยเยอะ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  อันนู้นก็เป็นหญ้าเขานะครับ เตรียมตัวเตรียมไว้ให้เขาตอน อืม ตอนกลางคืน ครับผม ว้าวงายาวแท้วะ ครับว่าไงครับ ว่าไงครับ อ่าอ่าเต้นตอนนี้ล่ะเต้นเต้นล่ะเอาอึบน้องกันอึบกันอึบกันเนอะเอาเอาลูกหลานอึบน้องอึบอึบละอึบ ไม่เอาอย่างนั้นไม่เอาอึบก่อนอึบ อ่ะอึบอ่ะอึบ อึบก่อนละเอาเดี๋ยวโอ้ย อึบก่อนอึบก่อนไม่เอาไม่กินกล้วยไม่ให้กินกล้วยนะ อึบก่อนละอึบอึบก่อนอึบ นี่อึบก่อนอึบ อึบก่อนอึบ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 อันอยู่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 อึบก่อนอึบ งับอืมอืมเอาอึบก่อนเร็วอึบก่อนอันหนึ่งสองอันหนึ่งสองหนึ่ง อย่างล่ะ ว้า อย่าดึกมานี่ไหน ไอ้จ้ะ อืออืออือ ม้วนม้วนครับนี่นี่ก็เอ้ยอย่าเอ้ยอย่า เอ้ยอย่า อะเตดึงดึงก็ตะดึงดึงก็ตะดึง อะตะดึงดึง อะตะดึงดึงก็ตะดึงดึงก็ตะดึงดึงก็ตะ ตะดึงดึงโอ้มักย่องเนี่ยอะตะดึงดึงก็ตะดึงดึงอะตะเนาะอะตะดึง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 อ่ะเต้นก่อนอะบัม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 อ่ะโอ้ยเพลงไม่โดนใจ อ่ะงัดทางงัดมาลูก อ่ะดึงดึงเนอะอ่ะจะจึงจึงก็จะจึงจึงก็จะอะไร อ่ะเต้นก่อนเต้นก่อนเต้นก่อนไม่ให้ไม่ให้กินกล้วยนะ อ่ะเร็ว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 ไอ้นั่งแล้วครับนี่ นี่นี่ ว่าไงลูกหืม ครับ อ่ะไอชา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  ไอชา มือน้อยน้อยนั่นไง จะสร้างฝันให้งดงามนี่มือน้อยๆนะครับมือน้อยๆของจ่อยเรา ต่อไปก็ไม่น้อยแล้วครับผม อ่า นี่ก็จะเริ่มสอนท่าเขาไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วครับปีเก้าเดือนแล้ว เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเริ่มเริ่มเริ่มหัดให้เขาแล้วเอ้ยเจาะ เอาจับก่อนเอาครับก่อนเอาเจาะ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 จึงจึงเจาะจึงจึง นี่ถ้าเต้นโอ้โหเต้นโอ้โหเต้นใส่หัวใส่หัวเลยอาใส่หัวอาใส่อาใส่หัวอาใส่หัวอาใส่หัว อาจึงจึงอาใส่หัวเลย อ่ะใส่หัวเร็ว อาจจะจึงจึงก็จะจึงจึงก็จะจึงเออ เว้ยเออจะจึงเออใส่หัวเร็ว มาใส่หัวกันใส่หัวใส่หัวกันอ่ะเบอเอาเร็ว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 เดี๋ยวไม่ให้กินกล้วยนะมีกล้วยอยู่เลยมีกล้วยอยู่สามหวีนะครับ เอาก็ลุกเร็ว อนุทำก่อนเร็ว อ่ะนั่ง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  ไอ้ นี่ครับอากาศสบายสบายอย่างเงี้ยครับ อากาศไม่ร้อนมากก็เล่นกับแกได้นะฮะนี่เล่นกับบักจ่อยเราครับ เฮ้ยอย่านั่งเห็นกี่ผูล่ะเอาปอยอ ครับจ่อยเราครับจ่อยเราโอ้โหชองโอ้โหโอ้โหเล่นเนี่ยโอ้ยลุกได้เปล่าโอ้ ตุกทรี นี่ ดูไปดูมาก็เพลินนะครับ เวลาเขาเต้น อ่ะเต้นก่อนเร็วเร็วเต้นก่อนลุกเอาลุกเต้นก่อนแล้วลุกเต้นก่อนเร็วอ่ะหนึ่งสองสามเร็วอ่ะนึกเต้นก่อนอ่ะดึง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 อ่ะแล้วแล้วลุกเต้นก่อนลุกเลยเร็ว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 งาสิหักนะแทงดินไหลงาหักได้ลูก งอกยากได้ล่ะ เอาเร็วเอาลุกเต้นก่อนอ่ะดึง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 อ่ะตึงตึงเร็วอ่ะตึงตึงก่อน ดึงอ่ะใส่หัวก่อนใส่หัวอ่ะใส่หัวใส่หัวอ่ะใส่หัวก่อนอ่ะใส่หัวก่อนลูกเร็ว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 อ่ะใส่หัวอ่ะใส่อ่ะใส่หัวก่อน อ่ะใส่หัวเร็วใส่หัวก่อน อ่ะใส่หัวสิใส่หัว เอ้ยถือพอ อ่ะใส่หัวกันเลยใส่หัวอ่ะใส่หัว อ่ะใส่หัวเลยอ่ะใส่หัวก่อน เร็ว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  ใส่หัวก็แล้วใส่หัวก่อน อืม ไม่เอาดาบมานี่ เอาหัวมา โอ้ยยุงก็เยอะๆครับท่านพี่น้องเอ่อ ในจอยทุกคนโอ้ยยุงเยอะมากเลยครับ ครับยังไงก็ฝาก ผลิตภัณฑ์บ้านน้องจ่อยด้วยนะครับผมก็มีตะกรุดนะครับมีเสื้อนะครับมีกระเป๋านะครับตอนนี้ก็ เหลือเยอะอยู่ครับผม ใครต้องการ ผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องจ่อยก็ไปที่เพจพลายบุญหลายจ่อยได้นะครับ แล้วก็โครงการ ทำคอกของน้องจ่อยก็ เข้ามา ช่วยๆกันได้ครับอืม อ่า ต้องการติดต่อมาทางที่แม่จ่อยก็เข้าไปในเพจพลายบุญหลายจ่อยนะครับใครต้องการที่จะช่วยทำคอก ทำคอกน้องจ่อยก็ เข้ามาในเพจพลายบุญหลายจ่อยเลยครับผม ครับตอนนี้ก็ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับผม ไอ้เจ๊ อู้ ขาที่ห้าจะไม่สั่นแท้นอหวานเนี่ยเนาะ หน่อยหน่อย หน่อยเอ้ย หน่อย หน่อย หนาววะลูกเนี่ยขนตั้งเลยนะ หนาววะ นี่ขาหลังนี่สุดยอดเลยขาหลังอาจะอาจีไอ้ยา <laughs> เออเตะอ่ะ ไม่มีไม่มีอะไรทำก็เตะขาหน้าครับเอาขาหลังเตะขาหน้านะฮะไม่มีอะไรทำอ้าว อ่า <laughs> เอาที่ล่ะ อ่า อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น ไอ้ นี่ ครับยังไงก็ ใครอยากดูน้องจ่อยที่เมืองสุรินทร์ก็มาที่งานช้างสุรินทร์ได้นะครับผมที่ได้ถ้าถ้าถ้าไม่ ถ้าไม่ได้เข้ามาในหมู่บ้านช้างก็ไปที่เมืองสุรินทร์ได้นะครับวันที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบสามนะครับผมงานช้างสุรินทร์นะครับ น้องจ่อยแล้วก็เดอะแก๊งไปนู่นเกือบหมดนะฮะ ครับผมเจอกันได้นะครับ ที่เมืองสุรินทร์นะครับผม สวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับผม อืม อืม โอ้ตามไหม ครับยังไงก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับ